แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมไปแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับ ก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะครับ โอ้โห มา วันนี้เราอยู่ Division 4นะครับ ก็มาเจอกับ Division 3 มาในรูปแบบแผน 4-1-3-2 นั่นเองนะครับของ Wanted เป็นแผนทีมปารากวัยนะครับ รหัสแผนก็น่าจะ 277 นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ก็หน้าคู่ครับโรนัลโดครับผมไปจัดมาแล้วนะครับคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็คิริยานเอ็มบัปเป้นะครับยืนหน้าคู่ ทีมของคู่แข่งนะครับเป็นโอ้โหหน้าเป้าอีซักนะครับสายเนม่า ขวาโคดาโดกลางลุก เมสซี่ แล้วก็มี CMF และ DMF นะครับ ชัวเมนี่นะ DMF แบ็กซ้ายคันเซโลขวาอาโนนะครับแล้วผู้รักษาประตูปีเตอร์เช็คนะครับของคู่แข่ง ไปลุย วันนี้ก็มาแปลกนะครับ เพราะว่าเรามาสไตล์ possession game ของโค้ชเป๊ปกวาดิโอล่านะครับ ไปลุยกันนะครับ ของเขาก็มาในแผนโจเซ่มูรินโญ่นะ จะเป็น long ball counter นะครับ long ball counter ปะทะกับ possession game นะ ของผมก็จะเล่นแบบครองบอลเป็นหลักนะครับทุกคน แต่จังหวะนี้ <laughs> โอ้โห ตื่นสนามซะแล้วครับเอ็มบัปเป้นะ นานๆทีนะครับ มา อีวานเพลิซิตนะครับ แบ็กซ้ายนะ ปกติเล่นปีกนะครับ แต่ว่าแมตช์นี้ก็ ลงมาเล่นเป็นแบ็กนะครับ แต่เป็น defensive full back นะครับทุกคน เขาจะไม่เติมขึ้นเท่าไหร่นะ เปโดโปโล มาที่ชัวเมนี่ ชัวเมนี่ฝากที่ปอโล แทงมาลูกนี้คริสเตียโนมาแล้วครับ บัปเป้ บัปเป้จะไปแล้วยังไงมุด ลูกนี้ ยังได้นะครับ อีวานเพลิซิต possession game นะครับ เป็นการครองบอลหา พื้นที่ว่างและจ่ายนะครับ เห็นแล้วให้นะครับ จ่ายมาลูกนี้เอ็มบัปเป้ double touch หนึ่งทีแล้วจะยิงไม่ได้นะครับ เปโดโปโล มาที่ลูก้าโมดิต โมดิตเป็นห้องเครื่องนะครับ ก็คือเป็นแบบว่าตัวคุมจังหวะเกม คอยออกบอลนะครับ พักบอลออกบอลจากเพื่อนนะครับ โรนัลโดที่โอ้โห เกือบสวยนะอ้าวลูกนี้ครับคัวดาโด คัวดาโดไปไม่ได้ครับ แทงมาลูกนี้ที่เอ็มบัปเป้ บัปเป้ยกมาลูกนี้ โอ้โห มันง่ายไปนะครับ ปีเตอร์เช็คนี้ตัวสูงอยู่แล้วครับ กระโดดคว้าสบายเลย เปดี้นะครับ ลงมา ช่วยเกมรับก่อนนะครับ แล้วเขาคอร์สข้ามมาลูกนี้ถึงคันเซโล แต่ยังจ่ายติดคัวดาโดอึดใจเดียวนะครับ ปอโล แล้วปอโลนะ ช้านะ ผมคิดช้าไปนิดนึงนะครับ แล้วลูกนี้ลูดิเกอร์ทำดี มาถึงอีวานเพลิซิต เพลิซิตฝากที่เปดี้นะครับ เปดี้ โอ้โห เนี่ยจังหวะแบบเนี้ยผมคิดว่ามันจะจ่ายทันนะแต่มันก็จ่ายไม่ทันนะงงเหมือนกันเนี่ยแบบอย่างเงี้ยเขาคงคิดว่าเขาจะจ่ายทันแหละแต่ว่า <laughs> มันติดเปดี้ผมนะ มาท้ายเดลิก ช่องกลางว่างครับลูก้าโมดริชแทงออกมาที่อีวานเพริซิต ไม่ว่างก็ไม่จ่ายนะครับสไตล์เรา อีวานเพริซิตจ่ายมาลูกนี้ยังติดนะครับโอเคก็มุมกล้องนะครับแมตช์นี้ผมเล่นเป็น Dynamic Wide นะครับ มุมกล้องจะค่อนข้างกว้างนะครับ ก็ลองเปลี่ยนไปเรื่อยผมจะเล่นอยู่แค่2มุมกล้องนะครับ Dynamic Wide และ Wide ธรรมดานะครับ ถ้าเล่นเอา Wide ผมเล่น Wide ธรรมดาแต่อันนี้เดี๋ยวลองดูครับว่ามันจะ work หรือเปล่าลูก้าโมดริช มาที่ชัวเมนี่แล้วแทงลูกนี้โอ้โหโล่งๆเลยนะครับโคดาโดยกขึ้นมาลูกนี้คริสเตียโนโรนัลโดเรียบร้อย1-0นะครับจากพี่โดนะ เป็นการ ครองบอลนะครองบอลจนแบบคู่แข่งเขาหัวร้อนเขากดบีบ2ตัวมันก็เลยเกิดช่องว่างนะครับ ก็แทงแล้วก็เขาเรียกว่าไงคอร์สง่ายๆเลยนะครับ อ่ะ ลูดิเกอร์ ฝากที่โคดาโดนะครับ หาตัวว่างแล้วจ่ายนะครับ ลูดิเกอร์ฝากที่เดลิก มาที่อีวานพิลิซิตหาตัวว่างๆนะแล้วค่อยจ่ายมาที่เปดี้แปะคืนที่โมดิตแล้วมาที่ชัวเมนี่ ฝากมาที่เปโดโปโลนะครับคืนมาที่ชัวเมนี่แล้วจะเบิ้ลโอ้โหถึงยังดีนะครับยังได้โรนัลโดมาที่บัปเป้แล้วทิ้ง 1-2 โอ้โหเกือบไปนะครับชัวเมนี่นะจ่ายติด เกือบสวยนะถ้าหลุดไปนะ ได้ยิงแน่นอน เปดี้ตัดบอลได้ลูกนี้ครับเปดี้ ไม่ได้นะครับ ฝากมาที่ชัวเมนี่จะล็อกไปไม่ผ่านนะครับยังติดขาโมดิต มาที่อีวานพิลิซิตโอ้โหจ่ายติดโคดาโด เนี่ยเล่นแบบวายเนี่ยมันจะไม่รู้นะ ทุกคนว่าคู่แข่งมันอยู่ ใกล้ขนาดไหนขายาวมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ถ้าเป็นแบบวายปกตินะมันจะเห็นค่อนข้างชัดเลยเพราะว่า ภาพมันจะค่อนข้างซูมเข้าไปอีกนะ การจ่ายบอลมัน จะชัวร์กว่าแต่ถ้าเล่น Dynamic Wide มัน ยากนะทุกคนนะ 4-1-3-2 นะครับทุกคนเพื่อใครอยากเล่นก็ เอามาใช้ได้นะครับทีมปารากวัยนะครับ เราส่งห้องเครื่องนะครับโตมัสปาเตนะครับเป็นแบบตัวชนนะอยู่ด้านบนนะครับ box to box แล้วก็มีลูก้าโมดิตที่คอยแบบรับเชื่อมเกมนะสไตล์ orchestrator นะ ไม่ต้องไปวิ่งไล่ตัดบอลนะครับมีปาเตคอยกวาดด้านหน้าให้ แล้วลูกนี้ครับเขาแทงมาลูกนี้โอเคลูดิเกอร์ครับดักได้ มาท้ายเดลิก มาที่เพริซิตกลางว่างนะเนี่ยโมดิตเขายืนตำแหน่งแบบ คอยออกบอลดีนะ เปโดปอโลฝากที่โมดิตหาตัวว่างไม่ว่างก็ไม่จ่ายนะครับคืนมาที่รูดิเกอร์มาที่ปาเตแล้วเบิ้ลคืน มาที่ปอโล one-two กับเคซ่าแล้วปาเตฝากมาที่โมดิตลองซัดลูกนี้โอ้โห ยิงไกลของลูก้าโมดริชนะครับ เคาะไปเรื่อยๆจนได้ช่องนะทุกคนนะก็ลองยิงไกลดูนะครับ ผมเอาตัว CMF และ DMF เนี่ยตัวยิงไกลดีทั้งคู่เลยนะ ปาเตก็ยิงหนักนะโมดริชก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับยิงหนักอยู่แล้วเข้าไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เคียซ่าฝากที่เปโดปอโลมาที่รูดิเกอร์เฮ้ยโอ้โหเล่นยากนะครับจังหวะนี้โอ้โห แล้วมาไทเดลิกโอ้โหนิดเดียว บิวอัพนะครับเป็นตัวคอยแบบคอยซ้อนนะรูดิเกอร์เป็นตัว เข้าชนตัวแรกนะครับ Destroyer ปอโลมาที่เคียซ่าฝากที่ปอโลโอ้โหแล้วช้าอีกแล้ว รูดิเกอร์ตัวชนนะ ไว้ใจได้นะครับ ตัวร่างดราก้อนบอลนะแม่งโหดจัดตัวเนี้ยทุกคน มาที่เปรดี้ฝากที่โมดิตแทงโอ้ย เสียบอลง่ายๆนะไม่ค่อย work เลยนะ แต่จังหวะนี้เก็บบอลได้ครับจังหวะ2เปโดปาโลแทงมาลูกนี้ถึงเคียซ่า one-two แล้วครับปาเตฝากที่บาเป้แล้วแทงมาลูกนี้ถึงเคียซ่าครับเคียซ่ารอจังหวะ แทงมาลูกนี้เปโดปาโลลอง cross มาเอ็มบัปเป้โอ้โหหม่งข้ามคานไปนะครับ ของเราก็ครองบอลไปเรื่อยๆนะ ส่วนใหญ่ ที่โดนตัดบอลเนี่ยเพราะว่าเราจ่ายพลาดเองนะครับจ่ายพลาดง่ายๆเลยเอ้าเห็นลูกนี้ครับโรนัลโดมาแล้วยกมาลูกนี้โอ้โหการจ่ายบอลของโรนัลโดนะ โอ้ เซ็งจัด จ่ายถ้าจ่ายแบบพอดีนี้เอ็มบัปเป้เข้าฮอตง่ายๆเลยนะ มาแล้วครับลูกนี้ ยังมงมาที่เปรดี้ฝากที่โรนัลโดครับเห็นช่องแทงมาเลยครับลูกนี้เปรดี้ลองคอร์สมาลูกนี้เอ็มบัปเป้โอ้โหข้ามคาน เกือบไป โอ้โห จังหวะเข้าทำประมาณ4ครั้งนะแต่ว่ายังไม่ได้ประตูที่2นะครับทุกคน ถือว่าตึงใช้ได้เลยนะเกมไอแผน possession เกมนะทุกคน มาที่เคซ่าฝากที่ปอโลนะครับ ไม่ว่างไม่จ่ายนะเพราะว่าโดนตัดบอลบ่อยเหลือเกินทุกคนไม่ไหว มาท้ายเดลิกมาที่โมดิตฝากที่ปาเตเห็นช่องแทงเลยครับลูกนี้เคียซ่ามาแล้วทันหรือเปล่าแต่แทงมาลูกนี้ที่ปาเตโอ้โห วน360องศานะ โอ้โหวนอยู่นั่นแหละนะโทมัสปาเตเคียซ่า ฝากที่ลูดิเกอร์ คืนเอ้าโหจานเสียหายไหมเนี่ยแล้วลูกนี้ลูดิเกอร์เฮ้ยจานเอ้ยโอ้โหเหลี่ยมยังเข้าทางลูดิเกอร์นะครับ เกือบโอ้โหเสียวเกือบไป ฮาแลนด์แม่งเอาว่ะ ปอโลปากปาเตมาที่เคียซ่า 1-2 นะครับปอโลคืนมาที่ลูดิเกอร์ ลูดิเกอร์ฝากที่โมดิตแล้วมาที่ปาเต โอ้โหสาแก้ press ได้นะโคตรมัน เรียบร้อยครับ Wanted Channel ก็เอาชนะไปด้วยสกอร์1-0นั่นเองนะครับหลังจาก re-rank กันมานะครับ ก็มาเล่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองฝึก possession เกม ให้แบบตึงๆมือเลยนะ ก็ถือว่าแมตช์นี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับทุกคน เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูการยืนตำแหน่งของคู่แข่งนะครับ อินเตอร์มิลานนะครับทีมของคู่แข่งโอ้ดิวิชั่น1เก่าด้วยนะครับ แต่ทำไมของเขามันไม่ขึ้น อันดับสูงสุดว่าแบบว่าเป็นตัวเลขนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ นี่ครับ4 2 1 3รู้ไหมแผนเนี้ยมันแปลกตรงที่ผมแอบเห็นตรงเมสซี่นะเมสซี่เขายืนสูงกว่าเนย์ม่าและคัวดาโดนะครับ ผมพยายามหาแล้วว่าแผนนี้แผนอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันและอยากรู้มากๆนะครับว่าแผนนี้ทีมอะไรนะครับใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับส่วนผมก็ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ